5-6 นะคะ จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับพระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น
พี่น้องครับจ้า เราคิดครับ เราพึ่งพา พระเจ้าหรือเราพึ่งพา ปัญญาของเราความรอบรู้ของเรา ผมหนุนใจพี่น้องครับ ลูกของพระเจ้า ดำเนินกับพระเจ้าและรักษาพระคำ นี่มีประโยชน์ มากมายกว่า ทางของเรามากมายกว่าความรอบรู้ของเรา นี่มีประโยชน์มากกว่า สติปัญญามนุษย์ครับ พระคัมภีร์เขียนเน้นๆกับเมื่อกี้นี้แผ่นดินสกปรกเพราะอะไรคริสเตียนสกปรกเพราะอะไร เขียนเน้นๆครับ และผมมั่นใจครับเมื่อเรารักษาข้อนี้ เราอยู่ใน ความสุขของพระเจ้า พี่น้องถึงเดี๋ยวนี้รักษาพยายามรักษาพระคำให้ดีๆแล้วผมรู้ครับผมรู้และอยากจะชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า เรารู้แล้ว เราต้องเลือก ทางของพระเจ้า เราต้องสนใจทางของพระเจ้าแล้วเราต้องเชื่อครับ ทางของพระเจ้ามีประโยชน์มากที่สุดเปรียบเทียบกับทางอื่นๆไม่ได้ครับ บางที่เราเลือกสติปัญญาของตนเองแต่ว่าเราจะเลือกสติปัญญาของพระเจ้า จากสุดท้ายจากผมแนะนำสุดท้าย สุภาษิตบทที่14ข้อ12ครับสุภาษิตบทที่14ข้อ12เราไม่มีครับไม่มีคุณแต่งช่วยอ่านสุภาษิตบทที่14ข้อ12
บทที่14แล้วครับ
14ข้อ12
สุภาษิตบทที่14ข้อ12บอกว่ามีทางหนึ่งซึ่งคนเราดูเหมือนถูกแต่มันสิ้นสุดลงที่ทางของความมรณะ
พี่น้องถึงเดียวนี้รักษาแล้วรักษาดีอยู่แล้วด้วยเราต้องรักษาพระคำของพระองค์เสมอไป เราเชื่อเรื่องนี้ครับ เราได้รับชีวิตนิรันดร์โดยพระเยซูคริสต์ เมื่อเรารักษาพระวจนะของพระองค์ พระเจ้าทรงอยู่กับเรา เมื่อเราทำบาป ก็สารภาพบาปก็ได้สารภาพบาป และกลับคืนดีกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของเรา โอเค จะ มีคำถามไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
เพราะฉะนั้นที่นี้ผมก็สรรเสริญครับว่า พระเจ้าทรงประทานธรรมบัญญัติให้แก่เรา มากมายแค่613ข้อเท่านั้น แต่ว่าพระเจ้าเห็นว่าพอแล้ว613ก็พอแล้วแต่ว่าที่นี้เราไม่ต้องรักษา ข้ออื่นนั้นครับเฉพาะ รักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน เราก็เปรียบเทียบครับการกระทำของเรานี้เหมาะสมกับรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านหรือเปล่า แล้วเราดำเนินกับพระเจ้า เราพึ่งพา พระวิญญาณบริสุทธิ์เราพึ่งพา พระคุณของพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นผมสนใจพระคัมภีร์มากขึ้นมากขึ้นครับ ถ้าเป็นไปได้อยากจะรู้รายละเอียดถ้าเป็นไปได้ข้าพเจ้าอยากจะรักษารายละเอียดครับ ผมเชื่อเรื่องนี้ครับ จะโอเคคุณเต็งอธิษฐานแล้วก็อธิษฐานครับนี่ก็เราจบครับ
การด้วยกันครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์พระเจ้าข้าเราขอบคุณสำหรับความรักของพระองค์ที่มาถึงชีวิตของเรา แต่ให้เรานั้นรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ให้เรานั้นหลุดพ้นจากธรรมบัญญัติทั้งหมดแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ปฏิบัติตามแต่ขอให้เรานั้นรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ และดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระองค์และเจ้าข้าเราขอบคุณสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเยซูคริสต์ทรงทำสำเร็จเพื่อเราทั้งหลายที่เป็นคนบาปและให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์และเราจะ นั้นดำเนินและวางใจในพระองค์และจะไม่ หลงทางไปจากทางของพระองค์เราขอบคุณสำหรับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์และขอบคุณสำหรับพระวจนะคำในวันนี้ที่หนุนใจเราและเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเราขอบคุณและ สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระนามเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน